เอาไก่คุณตาไปเพาะพันธุ์อีกแล้ว เอาไปครั้งที่แล้วนี่หมาฟัด
ยุงกัดไล่
ตามอนเลี้ยงไก่เพดีจังอ่ะ
ลูกน้อยมันตาย โอ้
ตาสุ่มเศร้านะถ้าว่ามันมีลูกก็ได้เป็นร้อยไหมคือกันนะ มันนี่มาเกี่ยงทางนี้พี่ มันนี่มาเกี่ยงทางนี้พี่
อืม
เวลาเข้าเป็นเม็ดก็มาลงไปกวนเข้าวะเนาะ
บ่แล้วเฮาเขาดูดเนี่ยเฮาอีเปิดมัน
ฮะเนี่ย
เลือกเขาอีเฮ็ดข้าวโพดนี่ไหมก็บ่รู้
อ๋อ บรรยากาศบ้านๆคนแก่ก็เลี้ยงไก่นี่เนี่ยครับ บักพร้าวนี่หล่นดีบนนะใหญ่
โลนดีแต่ว่าอันเนี้ย
ดี
อืม ได้อยู่
ก็เอาใส่รถไปนะมีหยังก็เอาใส่รถไปเบิ้ล
ว่าอยู่ห้องปุ้ยพวก
อือ
อันลูกสาว
ลูกสาว สาวละ ตอนกลางคืนเนาะเขานอนกันหมดแล้วเราก็มาจับใส่ถุงปุ๋ยซักถุงปุ๋ยก็ได้เนาะมินจู <laughs> เขานอนกันหมดแล้วเราก็ย่องลงมา <laughs> ตื่นเช้ามาหม่องมาดูไก่ไก่กูหายไปไหนหมดว่า เออผมผ้าเบิดนั่นน่ะรุ่นนั่นน่ะ เดี๋ยวก็ใครนี่ออกมาแม่ละ10ละ10นี่ก็เป็นร้อยคือกัน บอกไว้ละตี
เอาไปต้มกินแบบนี้
ตี ตามอนเอาแม่เลี้ยงหันเด้อเนาะเลี้ยงบุญเนาะเออ
เออ
มันงามดี
เออ
อือ งามมันงามดี เออโอ้เอ็งไม่ส่งแม่นี่
อ๋อฝากน้องส่งแม่
โอ้ฝากอยู่หุ่นส่งแม่ โอ้คอกมันปูงมันยังดีนี่ก็ มันก็เลาะอ้อมบ้านเนี่ยค่ะบ่ มันเลาะอ้อมบ้านอยู่แถวเนี้ยค่ะบ่ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านสวนชินโชติแฟมิลี่ค่ะ ป้าบัวไปนครไทยกลับมาแล้วค่ะได้ไก่มาเนาะไก่มา เพาะพันธุ์มาเลี้ยงขยายพันธุ์นั่นแหละ เอามาครั้งที่แล้วหมากัดเนาะทีนี้ไปทำธุระ ได้มาอีกไอ้นี้ตะกร้าน้อยๆนี่เป็นไก่แจ้แม่ลูกอ่อนน้องสาวให้มา เดี๋ยวคอยดูกันค่ะ จะเอาใส่อันนั้นนะคะนะ ที่คุณตาทำไว้อันนั้นนะเขาเรียกอะไรไม่รู้แล้ว เราจะทำคอกให้ต่างหากไม่เลี้ยงรวมกันกลัวมันจะเนี่ย ผสมพันธุ์กับไก่ตัวใหญ่พันธุ์ใหญ่ มันเราอยากได้ไก่พันธุ์ดีไว้เนาะกลัวมันจะผสมพันธุ์กัน จะไม่เลี้ยงด้วยกันจะ ทำ คอกต่างหาก เป็นแม่ลูกอ่อนตา อ้าวมันเนี่ยเอายังตัด โอ้ยอีพอคำเอ้ย โพดโผกับลูกกับหลานตาหันข้าง ดูซิว่าเป็นไก่ แจ้ตัวใหญ่ไหม จับดีๆจับแต่แม่มันนะออกไปก่อนมันอีบิน
ว้ายว้ายว้าย
นะ ไก่แจ้แต่ตัวใหญ่อย่างวะอุ้นมุงอ้นมนเนี่ย เนี่ย เราจะไม่ให้ผสมกับไอ้ตัวพันธุ์ใหญ่นี่ พุ่นเลยกำลงพุ่นเลย ตายเลย เอามันกระจิกกันมานั่นนะ
มันเป็นลูกอีนี่ที ไม่น่าจะใช่เนี่ยตัวนี้
มันตายแล้วเหรอ
ตายแน่นอนเลยละ มันไม่น่าจะใช่ลูกของมัน
บ่แม่นบ่แม่นมันอัน
ถ้าใช่ลูกของมันมันไม่ติดขนาดนี้หรอก
นาลินกำใส่กำใส่ให้นะมั้ง
ตายไปเลยไปแล้ว
ก็มันใหญ่กว่ากันนะเห็นบ่นะ อันอย่างน้อยๆอยู่
กูดูถึงสองตัวเอง
เองจะไปคมลูกมันจะฆ่า
แล้วก็ตายแล้วเนี่ย
ครับครับ
ตัวเนี่ยตาย
ครับครับ
ตัวเนี้ยตายแน่นอน แดงเลย
เอามาดูอันนี้ตัวใหญ่อันเนี้ย
เอาเข้ามา
อันนั้นไก่แจ้แล้วมันเนี่ยไก่ตีนะทับมัน มันก็เลยกลายพันธุ์แล้วนี่ก็ อันไก่ตีนี่ก็ไก่แจ้ทับมันมันก็เลยกลายพันธุ์มันเนี่ย แต่มันก็ไม่ได้อยู่รวมกันนะมันก็อยู่กันได้นะแต่มันก็อาจจะมีทับกันบ้างค่ะพอละ นี่
แต่ตอนนี้ตายแล้วเนี่ย
จะมีบ้าง มาดูที่อันเนี้ย มัดกันอย่างดีอ่ะ
ตัวนี้ตายแล้ว
แล้วก็ตัดนู่นดิตรงข้อต่อนะนี่ โอ้บ่ได้บ่ได้เดี๋ยวยกปืนปันปืนปัน ไหนลูก ไก่ตีซะนี่ แต่บ่ตีแล้วตีบ่ได้ละเลยตีละกลายพันธุ์ละ
มันตัวใหญ่
เอาแต่เอ้ยอุ้มมันเข้าไปเด้ เอาอุ้มล่านเข้าไปแล้วก็มันดูอยู่แล้วก็ปีทางนี้จักหน่อยอ่ะ มันใหญ่เกินแล้ว ตีบ่ได้ละ
เออตายตายตาย
อ่ะ จับออกทีละตัวก็ได้
มันตายแล้วอ่ะ
ไอ้แค่นั้นแหละจับออกทีละตัวพอเขามัดเอาแน่นเอาไปเปิดเข้าไง นั่นไงอุ้ยมาใหญ่มาแพอยู่ บ้านสวนชินโชตินี่เด้อ ไกลมาจากบ้าน
ใจหมดเลยเนี่ย
ตาจวบบ้านนาน้องนี่เนี่ย
เว้ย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 
โอ้ยบักฮอนเป๋มันไก่แจ้ โอ้ไก่แจ้พอตะนงอันเป๋ใหญ่หันก่อนมาตี
อืม
โอ้ยโอ้ก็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  ก็ก็ ก็ก็
เดี๋ยวเราปิดประตูไว้
โอ้ โอ้ อืม
ก็
โอ
ได้
้
มันก็ออกไป
วันนี้พี่ขอเอาบักแจนออกมาเนี่ย อีเอาบักแจนออกไปไว้ได้ล่ะ
ก็บินไปเลยจะจากกะ
มันอีทับพวกนี้ตีเนี่ยอีไข่แล้วเนี่ย ตอดแล้ว โอ้
เท่ากับเบิดจากกระเจ ลูกอีที่ว่าเกิดได้มีกระเจตั้งหลายตัว หลายอ้อย